เจอ เอ็ม สี่ เจอกับ เอ็มสี่
เยี่ยม
ก่อน อ่า ทีสามสี่
โอเคกระสุนเด้งคือรถอะไรวะอ๋อมันคือ
ลาย
เอ็ม สอง เว้ย
เอ็ม สองตัวไหนอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ เอ็ม สอง โง่ๆเลย <laughs> อ้าวได้เครื่องบินได้วะ
เฮ้ย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ หลังบ้านนี่ เอ็ม สี่ หลังบ้านนี่เรียบร้อย
เอาเอาเขาจะยิงเพื่ออะไร
จากด้านหน้าเราไปอ๋อติดไปดิ
เชื่อแมนร้อยห้า
นู่นนู่นนู่น
เอ็ม ห้าถูก
กำลังกำลังกำลัง
เก็บระเบิดเลยเชื่อแมนร้อยห้า
ทำลาย เฮ้ย ไอ้จี๊ด ไอ้จี๊ดอังกฤษ ไอ้จี๊ดอังกฤษ หนูทะเลทราย หนูทะเลทราย ยิงจุดห้าศูนย์ยิงหน่อย เรียบร้อยถูกทำลาย
ไหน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 
ตายละ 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 เช่ไอ้คันเนี้ยเมื่อกี้
โอ้ยผมนกก็มีสองล
โอ้ย
สวยตาย
รถถังญี่ปุ่นไปเอาบ้านมาทำสนามบอล
ำ เอ็มสามดีเจ็บทั้ง
ผมชอบ
ซัมดียืนยันเป้าหมาย
คัน
เกมนี้มีอายุแปดปีแล้วเกมที่เล่น
โอ้เปิดมานานแล้วโอ้ย
นานมาก
เอาปืนลองยิงกูเหรอไปไปคุยกันรับมะม่วง
อ่าสวย
เกมพวกนี้ออกมาดูพวกผมก็นั่งดู
อุ้ยยิงมั่วเนี่ย
โอ้มาจากโรเบอร์
ระวังนะอย่าออกไปนะ เอ็ม สิบ ดัก
เอ็ม สิบ ดักดักตรงไหนนะ
เอ็มสิบตายแล้วโอ้ย
ไม่มีใครยิงพี่ลิโคเชตนะเมื่อกี้
คูเซเดอร์
เรียบร้อย
สวย
สวย
วางภาพวางภาพ
เชอร์แมนเชอร์แมน
ถูกทำลาย
ไวเกิน
เอ้ายิงทะลุไปหายคัน <laughs> อีกคันรับเคราะห์แทนอ๋อ เอ็ม สาม ดีอ่ะโอเคเหลือ เอ เอ ตรงนี้ เอ็ม ห้า ไปไหนครับเฮ้ย
อู้
รถถังเกิดใหม่
อารวาส
ศูนย์หมดคอมเวลคอมเวลเกิดใหม่
หลังบ้านนี่พี่
คอมเวลถูกทำลาย เอ็ม ซี เกิดใหม่นะ ระวังด้วย
เดี๋ยวพี่
โอ้ย เอ เอ ลง ไม่ใช่ อาร์ทิลเลอรี่ลงวิลลี่ระวังเชอร์แมน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ มันมีคันหนึ่งซ้อนด้านซ้ายมาอยู่
รอยิงนะ โอ้ย ยิงละ เชอร์แมนอีกคัน เชอร์แมนตาย เหลือ เหลือมาละ เหลือมาคันเดียวละ
ไม่เข้าอ่ะพี่
อืม แก้มมันหนาจัง เอ็ม ซี เกิดใหม่ถอยถอยถอย
ไม่โดนตุ่ม
เอ็ม ซี เกิดใหม่
เออเครื่องบินเหรอพี่
โอ้ย เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ เอนจินพัง
มันยิงเหรอพี่อะไรยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชอร์แมนยิงอยู่ เอ็ม สิบ ตายเหลือเชอร์แมน เฮียยื้อยุด
ไม่เข้าอ่ะพี่
ยื้อยุดฉุดกระชากจริงๆ ยังอยู่ที่เดิมเนาะ โอ้ เนาะ ไปไหนหนู
รอต่อไป
สนใจว่ะ พอดีสติดีพอครับ ตีงูต้องตีให้ตายหนู แต่ตีไม่ตายเองก็ตายแทน ไปไหน กลับมาก่อน ดี เอ็ม ซี
จะเติมไปแล้วมั้ง
จอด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  จ่ายค่าปรับมาก่อนครับ
เติมของก็ได้เล่นอะไรไม่ได้ตอนนี้
อุ้ยไม่เห็นเลย โอ้ย ตีตะขาบบัง เอ้ยพัง มาบังอะไร ไง โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องปล่อยเห็น
อืม
Double kill triple kill
ว่าไงพี่
กระโดดร่มมาซ่อมตีตะขาบพี่หน่อยดิไม่ใช่ละ
เอาดิ
<laughs> ซ่อมเสร็จแล้ว จ้าเอ๋ อะกุ๊กกู ง้อยหนีทำไมอ่ะพี่ง้อยหนีทำไมอ่ะ
จบไวกว่าที่คิดเนี่ย